เตอร์ sit down ก่อนเร็วคนเก่งลูก Sit down sit down Good boy Good boy Good boy วันนี้คุณแม่มีอะไรให้กินนะ วันนี้คุณแม่มีอะไรให้กินนะ FC เข้ามาหรือยังคะ เดี๋ยววันนี้จะมาทำ food prep นะคะ วันนี้ food prep แบบไหน food แบบงงๆนะคะ วันนี้คุณ FC นะคะที่สนับสนุนอาหารเด็กๆ อันนี้เป็นตับต้มนะคะ มันก็ดูแบบอันนี้นิดนึง วันนี้จะมาทำอาหารให้เด็กๆทานนะคะ ก็มีที่แบบประจำประจำเลยก็คือ5เชือก5เชือก5ผู้จัดการนะคะ เออแอะรอคุณแม่ก่อน แบ่งพี่มาไลด้วย FC อ๋อเตอเจ็บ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 เตอกัดมือคุณแม่ เรามาทำอาหารให้ผู้จัดการกันนะคะ ก็จะมีอกไก่ต้มนะคะ อันนี้ต้มไว้เมื่อวาน วันนี้ให้กินแบบจุกๆเลยนะคะ แล้วก็ขอบคุณคุณแม่หลายๆท่านนะคะ ที่แบบสนับสนุนอาหารเด็กๆมาบ่อยๆนะคะ อันดับแรกเราใส่อาหารเม็ดก่อน ไวไลท์ลองให้อาหารเม็ดสูตร Fit and Firm นะคะ เป็นอาหารเม็ดแบบสำหรับสุนัขปรับสภาพไม่ทัน ว่าปรับสภาพไม่ทัน แล้วก็เป็นอาหารเม็ดของ Leaf Care นะคะ 1ถ้วย ใส่เข้าไป นี่ 1ถ้วย ก็จะใส่ทั้งหมด 5 ถ้วย คนละ 1 ถ้วย เพราะว่าวันนี้เราจะให้กินกับเยอะหน่อยนะคะ กินกับเยอะหน่อย วันนี้ให้กินเนื้อแบบจุบๆกันไปเลย ดูมุมสูงจัง แล้วเราก็จะมาทำการหั่นน้องไก่นะคะ น้องอกไก่ ให้เด็กๆ เป็นเหมือนแบบข้าวมันไก่เลย แล้วเรียงให้สวยงาม นี่ ว้าว เรียงลงไปครับ อะไรครับ เอาอะไรครับ ที่ไหนครับ ห้องไหนครับ ใช่ กำลังทำกับข้าวให้เด็กๆอยู่ อย่ามาบูลลี่ฉันนะ สวัสดี FC ค่ะ มีใครอยู่บ้าง 45 ท่านคอมเมนต์ได้นะคะ ได้ไก่แล้ว คุณแม่สุภลักษณ์ดูช่องพี่แซมยินเสียงคุณโซ่ นี่ คนละหนึ่งอกไปเลย จุกๆวันนี้ นะคะ ของคุณวายร้าย จริงๆอ่ะ อาจจะผสมข้าวบ้างน้อยก็ได้นะคะ FC นี่ เราก็จะได้น้องไก่แล้วก็น้องอาหารสุนัขนะคะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใส่ ข้าวนิดนึงเพราะว่า หุงข้าวไว้แล้วมันเหลือนะคะ กับน้ำต้ม กับ ให้เขานิดนึง เพราะว่าสุนัขบางสุนัขบ้านเนี่ยเขาจะชอบกิน เขาเรียกอะไรอะ ข้าว กันคนละช้อน วันนี้มาแนวสิบ งง งงวย เราจะไปดูเด็กๆทานข้าวกันนะคะ ต่อมานะครับ เราก็จะมาใส่ และน้องหัวใจหั่นให้เขานิดนึง เพื่อความจืด โปะลงไปเป็นข้าวมันไก่เลยวันนี้ FC หน้าอีสุด หั่นหัวใจลงไปด้วยนะคะ เสือเขาจะพาหนูไปไหนคะ FC โอ้กินได้อีกหลายวันเลยเนี่ย FC ค่ะ ไม่เห็นอาหารเม็ดเลย เวลาจะกินนะ เวลาไม่สวยแล้ว ทำแบบนี้มันก็ น่ากินนะคะ แต่ว่า มันใช้เวลานานมากเลยอ่ะ ดูไปแล้ว แบบใช้เวลามาก ถ้าเรามี2ตัวมันก็จะง่ายนะแต่เราตั้ง5ตัว 5เชือก ก็แต่จริงๆแล้วถ้าเราสมมติว่าใส่เป็นเขาเรียกอะไรนะ
อุ้ยขี้โมหลาย
ถ้าเราใส่เป็น ไอ้เขาเรียกอะไรนะ กรรไกรอ่ะ ใช้กรรไกรตัดก็น่าจะเร็วอยู่นะคะ อะไรของเสือน้อย วันนี้ให้ตับคนละหลายๆชิ้นเลย หั่นนิดนึง เริ่มจะไม่สวยแล้วสิ เริ่มจะแบบ จัดจานไม่ค่อยสวยแล้ว แต่วันนี้ได้กินแบบ อร่อยแน่ๆนะคะ อันนี้เขากินแบบจัดเต็มไปเลยนะคะ แล้วก็ต้องเพิ่มไฮเดรต โดยการเติมน้ำเปล่าลงไปนะคะ อาหารของเราก็จะเป็นอาหารที่ปรุงโดยไม่ใส่อะไรเลย ไม่ใส่เกลือ ไม่ใส่อะไรเลยนะคะ ให้มีประโยชน์ต่อน้อง ลูกๆของเรา วันนี้กินตับแบบจุกๆ ว้าว FC น่าอีสุดๆเลย จริงๆ ถ้าเรามีวิตามินอะไรโรยข้าวเข้าไปเนี่ย เขาคงจะ happy มากนะคะ เราก็จะเติมน้ำต้มตับสักหน่อยเพื่อความหอม ยั่วๆจ้า ยั่วๆจ้า อันนี้ของร้าย นี่ FC ค่ะ น่าทานไหมได้แบบทุกคนเลยนะคะ แล้วเราก็มีอันนี้ ไอศกรีม อันนี้เป็นไอติมรสเนื้อแล้วกันนะคะ ลดราคาก็เลยเอฟมา เป็นไอติมรสเนื้อ อันนี้เหลือเก็บไว้ก่อนมันเยอะไป น้องเต๋อไม่เอาแล้วเตอร์มารอนะคะ เตอร์สวัสดีครับก่อนเร็ว ค่ะ แกะฝาเลย อันนี้เป็นไอติมรสเนื้อ หนูเห็นที่แบบเวลาเขาทำ food prep กันใน TikTok อะ เวลาเขาใส่วิตามินแอนติโนนั่นนี่นู่นมันดูแบบ <laughs> สนุกดีนะคะ มีเกสรผึ้งเพื่อโรยเพื่อ ลดอาการภูมิแพ้บำรุงข้อบำรุงขนอะไรแบบนี้นะคะ ระบบขับถ่ายอะไรแบบนี้ มันดูแบบน่าสนุกมาก แต่ว่า เราก็ไม่ได้แบบมี งบมากขนาดนั้น <laughs> ในการ ซื้อมาให้เด็กได้ ทานนะครับ ก็ดูแลเรื่องอาหารแล้วก็ ความเป็นอยู่ไป ตั้งใจทำมากนะคะ กว่าอาหารเสืออีก จะแบ่งให้ไงเนี่ยไอติม แข็งโพด มีแบบใส่โยเกิร์ตอะไรอย่างเงี้ยสิ ฮึบ ไอติมคนละ ชิ้น เพื่อความแซ่บ ความจึ้ง เพื่อความปัง นี่ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ อาหารของลูกๆเราในวันนี้ เดี๋ยวเราไปดูเด็กๆ อีทอีทกันนะคะ เดี๋ยวเรามาคอยมาล้าง ใครก่อน น้องเต๋อก่อนเลยไหม เต๋อกินในบ้านไหม ถ้าเอ๋ต้องขออภัยในความแบบเปื้อนๆของพื้นหน่อยนะคะ เพราะว่าเด็กๆเดินไปเดินมา ขอมือหน่อย มือ เอาไหม กินไหม อ่ะ มัมมัม อันนี้ของมี่นะคะ มี่มี่ลูก อุ๊ย อร่อยไหมครับ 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 อร่อยไหมลูก โอ้ เตเตอร์อร่อยจังเลย พี่มี่กินไอ้นี่ก่อนเพื่อนเลยนะ ไอศครีม ต่อไป เด็กๆ ข้างนอก บัวลอย ลอยกินข้าว โอ้เร็ว โอ้ โอ้ยัง ลอย โอ้ยัง โอ้เร็ว โอ้ ลอย โอ้ สวัสดีค่ะ โอ้เร็ว โอ้ โอ้ โอ้ก่อนเร็ว โอ้ โอ้ เก่งมาก โอ้โห เห็นไวร้ายไหม ไวร้ายกับโมโจไปไหน เตอร์จะกินหมดแล้วแน่เลย โอ้ เตอร์แซ่บมาก FC ต่อไปไวร้ายกับโมโจ หามือในการถือ ไวร้ายครับ ไวร้ายมันยากที่สุด แต่อ้วนที่สุด โอเค โอเค เดี๋ยวช่วยแป๊บนึง ไวร้ายครับ ไวร้าย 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 โอ้ มีหญ้าด้วย ไวร้ายครับ อยู่ไหนลูก ไวร้าย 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 อ่ะ ไวร้ายไปไหน ต้องขออภัยในความสั่นสะเทือน เห็นไวร้ายไหม
ไม่ครับ
ไวร้าย ลูกหมา นอนอยู่บนรถหรือเปล่า เสือเรียกไวร้ายให้หน่อยดิ
ไปไล่ไปไล่ วายไล่ วายไล่
โมโจ
วายไล่
ไปไหนนะ ได้ขี้ของร้ายแล้ว กินไอติมร้ายแล้วช่วย น้องเต๋อคนละจานสิลูก อะไร
เวลา โอ้ตกใจเลยว่าช้างหลุด
อะไรแล้ว มาแล้วมาแล้ว ตุปูตุปูมาแล้ว เวลาเขาชอบอันนี้นะ เขาชอบย่านี้นะ น้องครับซิดดาว น้องครับมานี่มาฟิต
หมดยากเลย
อะไรอ่ะ หยุด
ไป
ของเตอร์ต้องกินหมดแล้ว
นั่งลง เออนิ่ง
อร่อยไหมลูก แม่ทำกับข้าวให้อร่อยไหม ไอเสือหนึ่งที่ เสือกินเห็ดครับ เสือกินเห็ด อร่อยไหม
เออ
น้องเตอร์ยังไม่อิ่มอ่ะ ไม่เป็นไร คุณแม่ให้กินอีก กินของโมโจก่อนเดี๋ยวแม่ทำให้โมโจใหม่ นั่งลง มานั่งกินกับพี่ไวไลท์
มันก็รอ ทางแก ทางกัน ใจมาก
กินอาหารเม็ดด้วยนะ
อุ๊ยผมจะได้แนวตั้งหนึ่งลืมไป สวัสดีครับ
กินอาหารเม็ดด้วยลูก อย่าว่ายากนะ โอเคครับ ก็ขอขอบคุณคุณแม่ซีนะคะ ที่เอ็นดูเด็กๆผู้จัดการนะคะ ให้ทิปเด็กๆผู้จัดการมากินอาหารอร่อยๆนะคะ หลายๆมื้อเลยนะคะ กดไลค์กดแชร์กดไลค์อะไร กด Subscribe กดกระดิ่งกดติดตาม เตอเตอร์แซ่บมาก
ต้องรีบเข้ามาดูนะครับ3 วันไลฟ์ที
<laughs>
แก๊ส
แต่เตอร์เขาชอบกินของไวไลนะ ไม่รู้ทำไม แบบ ก็ให้เหมือนกันอะแต่กินของไวไล ไวไลก็จะเดินเปลี่ยนถ้วย เตอร์นี่อันนี้มีไอติมพี่ไวไลกินไม่หมด ไอติม ดูบัวลอย
เออชนะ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 เออ
เพิ่งมาบัวลอยล่ะบัวลอยอยู่นี่ค่ะ ลอยกินอาหารเม็ดด้วยลูกอย่ากินแต่เนื้อ
ชนะเว้ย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 
อย่าเรียกกินแต่ นี่ มีเด็กๆคนไหนอยากเติม เพื่อนเด็กๆคนไหนอยากเติมไอ้นี่ไหมลูก เติมหมูไหม ไอ้เจ้าโมโจอ่ะหายไปไหนไม่รู้ยังไม่มา กินไป มันเก่ง กินให้หมดนะ อร่อยใช่ไหม เดี๋ยวเราไปดูผลงานข้างในนะคะว่า บัวลอยกินข้าวหมดไหม นี่เตอร์กินเหลือนิดนึงแล้วก็มิมี่กินเหลือนิดหน่อย นะครับยังเหลือไอ้นี่ ส่วนอาหารที่เราใช้ก็จะเป็นนี่นะครับยี่ห้อนี้ สั่งใน แอปส้ม เพราะว่า แถวนี้ไม่ค่อยมีขายแล้วก็ในแอปส้มมันถูกกว่านะคะ ใช้เป็นอาหาร เด็กๆกินดีมาก นะครับ ไป เติมข้าวให้โมโจก่อนนะคะปกตินี่กินเรียบเลยแต่วันนี้กินเหลือนิดหน่อย นะคะ โอเคบัวลอยค่ะ อะไรยังกินไม่เสร็จ ลอย
เอา
ไม่ยอมกินอาหารเม็ด
แม่ดูคะแนนขอบคุณมากนะครับ
เลี่ยงอาหารเม็ดเลียเลียกินแต่ เม็ดข้าว
ใจต้อง
กินอาหารเม็ดด้วยลูก
ขอบคุณแม่นะครับที่ส่งมาให้นะครับ
หรือว่าเคี้ยวไม่ค่อยได้ แต่อาหารมันอร่อยอยู่นะ เราจะต้องแช่อาหารให้บัวลอยก่อน บัวลอยฟันไม่ดีแล้วเหรอ ก็ไม่นะ
0%เลย
นี่ คนจะกินหมดคือ ไอ้อ้วนนั่นอะ ทำท่าเหมือนไม่อยากกินนะไอซี แต่กินหมดตลอด บัวลอยก็เลือกกินไอติมก่อน มากินไอติมอีกไหม ไปกินไป กินเยอะๆบัวลอยมาจานบัวลอย มาไปของลอยมา โอ้เหรอ ลอยมาแล้วลอยมากินให้เสร็จ ให้ดูไวร้ายมันไม่มีอะไรของพี่ลอย อ่ะ อึ๊บ ลอยชอบกลัวเราจับนะ จับเข้าห้องอ่ะ เอาชิ้นเนื้ออีกไหมลอย เอาไอ้นี่อีกไหมกลับอีกไหมลอย อ้าวอิ่มแล้วเหรอ อิ่มแล้วเหรอเกติมไหมคะ
เอ๊ะ สามนี่คือรวมกับที่
โอเคค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กด
คือเมื่อเช้าแล้ว
subscribe ลอยอู้ก่อนเร็ว
ที่
อู้เร็วอู้ ลอย
ไม่รวมกับ
อู้ก่อน
ผมเอา
อู้
มีออเดอร์ค้างอยู่สามเลยคือ10นี่รวมกับสามด้วยใช่ไหม
ไป คนนะ
ผมเอาที่เผา
กินน้ำแล้ว
แบนไม่สู้พี่หรอกแบนอย่ามาสู้แซมแบนเลย
สวัสดีครับสวัสดีครับ